สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดเพื่อนนะครับในชุดรอบเช้านะครับมาพบกับพี่สมาชิกอีกแล้วพี่นะสำหรับช็อตเด็ดในช่วงชุดเช้านี้นะครับขอต้องเช้ามาในพี่นะ1ถุงเลยนะครับเพิ่งได้มาก็รีบเร่งนะให้พี่สมาชิกได้ชมกันในรอบเช้านะครับได้มา1ถุงนะครับเดี๋ยวเราคัดไปพร้อมกันนะครับร่วมรับชมไปพร้อมกันนะครับเอาใจคนตื่นเช้าซะหน่อยนะครับก็ได้มาก็จัดให้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตจิบน้ำสักครู่เดียวพี่นะครับคอแห้ง มา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมเริ่มให้เลยแล้วกันพี่ รายการแรก เนี่ยพี่คัดไปพร้อมกันเลยนะครับเช้านี้นะพี่นะสดสดร้อนๆนะครับไม่ต้องไปอะไรกันมากมายแล้วพี่นะไม่ต้องไปใส่ไม่ต้องไปอะไรแล้วนะครับนะมาดูนี่พี่นะครับไม่ต้องไปคัดนะครับเดี๋ยวคัดไปพร้อมกันรายการแรกเอาเป็นเหรียญ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญของหลวงพ่อพรหมนะ น่าจะเป็นรุ่นย้อนหรือจะเป็นรุ่นไหนนี่พี่คมกิ๊บเลยนะดูเนี่ย ดูเส้นตรงเส้นแตกพี่กิ๊บเลยอะ เอา300 บาทนะครับนี่วางไว้ตรงนี้ว่า300นะครับผมจะแยกราคาไว้ให้ เราก็ได้25 ศตวรรษอันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับเป็นเนื้อตะกั่วก็น่าบูชานะพี่นะอันนี้เขาเรียกว่าบล็อกอะไรอะ บล็อกเข็มบล็อกผสมจุดบล็อกอะไรต้องบล็อกอะไรพี่ๆลองดูนะนี่ครับพี่อันนี้เก่าจริงนะพระบ้านๆเลยพี่การันตีความเป็นบ้านได้เลยดูด้านหลังเนี่ย มันไม่ใช่เนื้อตะกั่วแบบออกประหลอดอะ คือตะกั่วไม่เก่าจริงพี่ดูดิตะกั่วแห้งจัดเลยเนี่ยบ้านๆเลยพี่นะครับช่วงเช้าๆที่เพิ่งได้มานะครับยกถุงมาเลย ผมจัดให้25 ศตวรรษเอา300ผมไม่ได้เอารุนแรงนะครับบอกรอบเช้าอันนี้เป็นปู่ทวดนะครับอันนี้เป็นหลังหนังสือครับพี่นะครับมีหัวด้านบนนี่อาจจะเป็นปีนังปะใช่ไหมแจกปีนังเรื่องนี้ปะใช่ไหมเนี่ยมีเส้นขนมงขนแมววิ่งด้วยนะดูดิ กิ๊บเลยพี่นะครับมันเป็นพระบ้านเนี่ยดูดิ เอา300บาทนะครับผมก็ไม่ได้ว่าจะรุนแรงนะเพราะว่าความเยอะนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะมดลูกสะกดเขาว่าเป็นหลวงพ่อกลวยพวกผมเดิมเนี่ยในนี้มีทรงมีสิ่งพ่อกลวยนะผมว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อกลวยนะ ไขเดิมๆเลยพี่ดูดิ เห็นไหมไขเดิมๆเลยอ่ะ อันนี้ผมดูว่าน่าจะเป็นลูกสะกดหลวงพ่อกลวยนะเอา300 บาทนะครับผมอยู่คู่กับสิงห์ไงเนี่ยสิงห์หลวงพ่อกลวยเนี่ย นี่หลวงพ่อกลวยครับพี่ นะครับอยู่ถุงเดียวกันเลยเห็นไหมเนี่ย ได้มาเดิมๆนะครับมันไม่ใช่พระทั่วไปอะที่ผมได้ดูดิเอาพี่ๆลองพิจารณาดูได้เลยเนี่ย มันไม่สามารถโม้ได้พี่เอาจริงๆมันโม้ไม่ได้นะครับพี่ๆก็มองหน้าพระกันออกนะครับพระบ้านจริงหรือเปล่าเนี่ยดูเขาเก็บดิ300นะครับผมไม่ได้เอาแรงนะผมบอกแล้วแล้วก็อย่างเงี้ยนะปางมารวิชัยนะครับผมดูเป็นสุโขทัยนะครับเป็นพระเขาเรียกว่าปางมารวิชัยนะผมเอา300เหมือนกัน เนี่ย300 บาท นะครับเห็นไหม300เหมือนกันครับพี่อันนี้น่าเป็นปางมารวิชัยนะ300 บาทนะครับ300อันนี้เป็นพระอันนี้พี่นะเป็นเนื้อผงพุทธคุณครับพี่นะครับเป็นเนื้อไม่ใช่ผงพุทธคุณเป็นผงน้ำมันนะครับเป็นผงน้ำมันเลยพี่นะครับเป็นสายหลวงพ่อกวยหรือเปล่า อันนี้เป็น วัดคันลัดอะ หลวงพ่ออะไรปลุกเสกอะพี่ เป็นผงน้ำมันนะผมดูในโทนโซนหลวงพ่อกวยนะเอา300 300รัวๆไปเลยพี่นะครับอันนี้น่าจะมา09นะ ผมดูว่าเป็นปี09นะครับเนี่ย เห็นไหมดูดิพระบ้านๆเนี่ยพี่นะครับไม่ต้องไปแบบเขาเรียกอะไรไม่ต้องไปเสริมเติมแต่งมาแบบไหนผมจัดให้เลยพี่นะครับไม่มีการมานั่งบิ้วนะมานั่งคัดนะพี่นะครับดูดิพระแบบชัดเจนนะดูดิ โอ้ยค่าแป้งเดิมๆเลย เนี่ยสวยกิ๊บเลยนะครับพระบ้านๆเนี่ยเอา500นะองค์นี้ขออนุญาตแยกไว้ตรงนี้500 บาทนะครับ500แล้วก็ลูกอมเขาว่าเป็นหลวงปู่ดูผมว่าไม่เป็นหรอกพี่ลูกอมนะแต่มันไม่เก๊อยู่แล้วนะครับพันบ้านเอา หลวงปู่ดูหรือหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับเอาไป300แล้วกันนะครับใครดูเป็นที่ไหนก็จัดไปพี่เอา300 บาทนะครับ เยอะแยะเลยนะเนี่ยดูดีลาเนี่ย โอ้โหนี่โคตรโหดเลยดูดิเนี่ยบ้านๆที่เขาเก็บเนี่ย ไม่ใช่แบบสเปะสปะนะครับไม่ได้เก็บแบบสเปะสปะพี่ดูดิเขาเก็บแบบเก็บจริงๆในพระบ้าน เอา300ลีลาไม่ขนุนเนี่ยพี่ดูดิโอ้โหราคาแบบตราตึงหัวใจมาก300 บาทนะครับ300 บาทนี้เป็นเลี่ยมเงินนะเป็นเลี่ยมเงินแบบเลี่ยมเงินโบราณนะพี่นะครับเป็นพระเป็นพระร่วงนั่งนะครับอาจจะมีรอยร้าวรอยลั่นอันนี้เป็นร่องรอยธรรมชาติเขาอยู่แล้วพี่ แต่เลี่ยมเงินโบราณแน่นอนนะครับแต่ก็ไม่ได้หักไม่ได้หายไปไหนนะคือท่านใดจะเอาไปใช้ก็อาจจะไปซองไปซ่อมได้นะครับแต่เป็นพระแท้ก็โอเคพี่นะครับเอา อันนี้เลี่ยมเงินนะ เลี่ยมเงินโบราณพี่เอา300โอ้โหเลี่ยมเงิน300นะครับเป็นไง ไม่มีครับ <laughs> จัดให้เลยนะครับไม่มีการมากักกันพี่อันนี้เป็นวัดปราสาทไหมสวยมากเลยนะดูดิ วัดปราสาทบุญญาวาสปะผมว่าน่าเป็นวัดปราสาทโอ้โหกิ๊บเลยพี่ เก็บดีนะถือว่าเก็บดีเลยล่ะ นะครับอาจจะเป็นวัดปราสาทบุญญาวาสแต่ของบอกวัดปราสาทผมก็ไม่อันนี้เราจริงๆเราก็ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับผมก็เลยเอาพูดตามเจ้าของครับพี่เขาเรียกว่าเขาใช้เองนะครับเอา500วัดปราสาทนะครับผมก็พูดตามเขาแหละนะผมก็ถามเขาที่ไหน <laughs> บางทีเราก็ไม่รู้พี่นะครับใช่ไหมอันนี้หลวงพ่ออะไรนะ วัดตุ๊กตาเนี่ย หลวงพ่อเนตรวัดตุ๊กตาพระแท้ๆเนี่ยเห็นไหมแล้วแต่บางทีเราไม่เป็นหรอกอันนี้หลวงปู่จอมปี2513พ่อเนตรกับปู่จอมเอา300 300แล้วก็องค์นี้ เนี่ยพี่ดูเนี่ยเป็นไงดูพ่อเงินที่เขาเก็บเนี่ย นี่คือวัดขวางนะผมดูเป็นวัดขวางนะ คล้ายๆพิมพ์แป๊ะยิ้มไหมเนี่ยเป็นวัดขวางนะผมดูนะดูเนี่ยดูเห็นไหมรอยแขวนรอยใช้ไหม มันต้องแบบนี้พี่นะครับใช่ไหมพระชัดเจนอ่ะ พ่อเงินนี่แบบโหพี่แท้ดูง่ายนะครับ อย่างเงี้ยนะถึงยุคแน่นอนนะครับอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นวัดขวางนะผมเอา500พี่เอาไปถ้าจะเอาไปบูชาพุทธคุณนี่จัดได้นะจัดได้เลยนะครับราคานี้นะ ไม่มีอีกแล้วนะครับแล้วก็นี่ครับพี่ต้องใส่ลูกอมปู่หมุนหรือเปล่าวะเนี่ยอันนี้ก็ของหลวงปู่หมุนนะดูเด็ เห็นไหมนี่ก็ของหลวงปู่หมุนนะครับเมื่อกี้ลูกอมเป็นของหลวงปู่หมุนหรือเปล่า อาจจะเป็นไปได้อันนี้จะเป็นดวงเศรษฐีเสาห้า เอา โหนี่เก่าจริงพี่ปึ๊กเลยไหมเอา300บาทนะครับ300 บาทแล้วก็นี่ครับพี่เห็นไหมชุดหลวงพ่อกวยก็เห็นไหมจะเป็นอยู่เขาจะอยู่เป็นชุดเขาพี่นี่ ดูเขาเก็บเดี๋ยวอันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะหลังศิวลีพี่หลวงพ่อกวยแน่นอน สมเด็จหลังศิวลีพี่โอ้โหปึ๊กปักเร็วเดี๋ยว เห็นไหมเนี่ย หลวงพ่อกวยแน่นอนพี่ เอา300บาทนะครับเหรียญหล่ออันนี้เป็นของหลวงพ่อ เหรียญหล่อหลวงพ่อไป วัดกำแพงพี่หล่อโบราณนะครับดูคราบเดี๋ยวคราบร่องรอยการหล่อเนี่ย โอ้นะครับเหรียญเดิมดีอ่ะนะครับตัวหนังสือเป็นแท่งเลยไหมสาแดงขึ้นจับจ้านจัดจ้านมากนะพี่นะ เอา300นะครับ300 บาทนะครับ อะไรนะ นี่มาเป็นพวงเลยพี่นะครับนี่มาเป็นพวงเลยวะ อะไรเนี่ย อันนี้หลวงพ่อเดิมแน่นอนล่ะนะผมไม่ได้คัดผมบอกแล้วผมไม่ได้คัดครับ พระตัวเองผมยังงงเลยนะครับนี่เป็นหลวงพ่อเดิมพี่เหรียญตรัสรู้ ใส่ตลับใส่แหนบไปนะ กูดูเส้นขนแมววิ่งเดตรัสรู้เอา900ตรัสรู้900แล้วก็อันนี้เป็นห้วยเขนพี่ เนื้อออกพายเงินเลยนะห้วยเขนน่าจะเป็นฐานสูงนะ ห้วยเขนเอา900ห้วยเขน900อันนี้เป็นไม่รู้เป็นมวลสารอะไรนะ เนี่ยเอา300แล้วกันนะ ผมไม่รู้เป็นเม็ดมวลสารหรือเม็ดอัฐิหรือเม็ดอะไรนะเนี่ยอยู่ในพวงเขาเนี่ยพี่ต่อหน้าให้ดับดิ้นเลยอยู่ในพวงแบบนี้ไม่มีการแกะนะครับมาแบบนี้เลยเนี่ย ผมแยกไว้ให้องค์ละ99แล้วก็3นะครับ แล้วนี่เป็นศิวลี จริงๆอันนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะเป็นศิวลี เห็นไหมเป็นพระศิวลีพี่เป็นเนื้อออกโซนเนื้อผงพุทธคุณอะ แล้วมันจะเข้าที่ไหนได้วะเนี่ยพี่เอาเป็นด้านหลังน่าจะเป็นยันพุทธซ้อนนะ ผมเอา300ผมก็ไม่รู้จะเข้าที่ไหนนะครับผมว่า บอกแล้วนะครับอันนี้อะไรเนี่ย ผมว่าพวง ก็พี่ดูดินี่ดูขอแขวนเนี่ยเห็นไหมพ่อพวงวัดหนองกระโดนเหรียญบางเจี๊ยบเลยนะ เหรียญบางเจี๊ยบเลยพี่ หลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนเอา300เผื่อใครจะไปใช้พุทธคุณ300 บาทนะครับ300แล้วก็อันนี้ องค์นี้เป็นวัดอะไรเนี่ย เป็นมีเลเซอร์ตรงนี้ด้วยอ่ะมีโค้ดด้วยอ่ะพระแท้พี่ปี57ป่ะเนี่ยตรงนี้เขียนนะ57เอา300นะครับเลื่อน08ปี57 อุ้ยยังไงก็ช่างพี่เน้นแท้ไว้ก่อนเอา300 บาทนะครับ นะเอาเน้นแท้ไว้ก่อนนะครับขึ้นคอได้เลยนะครับขึ้นคอได้เลยพี่อันนี้แม่นางกวักหลวงปู่อิ่มนะ นี่เป็นแม่นางกวักข้าวหลามตัดด้านหลังจะเป็นอะไรเต่าเหรอใช่ไหมหล่อโบราณนะ300 บาท นะครับแล้วก็นี่ครับพี่ปู่อิ่มเหมือนกัน นี่ เห็นไหมนะครับเห็นไหมเขาจะอยู่แบบเป็นคู่ๆอ่ะ พระบ้านๆนะครับมันไม่สามารถโกหกได้พี่ๆก็เป็นพระกันอยู่แล้วนะครับหน้าพระโกหกกันไม่ได้ครับพี่ เนี่ย นี่ก็แท้ดูง่ายนะ300เป็นไง บางอย่างนะครับพี่ๆก็มองกันเป็นนี่ลูกสะกดมี2ลูกนี่หว่าเนี่ย ลูกสะกดพี่เนี่ยเอาลูกละ300ไหมเนี่ยอันนี้เขาตอกนะปี45เหรอเนี่ย เอาลูกละ300พี่นะครับมี2ลูกลูกสะกดไม่ต้องไปส่องแล้วลูกสะกดเพราะว่าเป็นกันอยู่แล้ว อันนี้หลวงพ่อแช่มนะ แช่มวัดตากล้องกุมารดูดรกพ่อแช่มวัดตากล้องครับพี่ เอา300นะครับ300 บาทนะครับพ่อแช่มตากล้อง อันนี้หลวงพ่อเดิมครับพี่อุ้ยวินเทจด้วยนะครับเป็นพิมพ์อะไรอ่ะโอ้ยน้องหลวง น้องหลวงครับพี่หลวงพ่อเดิม นี่น้องหลวงครับ300ไป300 บาท นะครับพี่จ๋าน้องหลวงเลี่ยมน้ำตาลเลี่ยมวินเทจมาเลยนะครับเอาไป300เลี่ยมอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ที่รู้ว่าราคานี้พอนะแบ่งให้ในเช้านี้นะครับ แทบจะไม่มีราคาต่างนะผมให้ราคา300รวดๆเลย นะครับไม่รู้จะได้ทุนคืนหรือเปล่านะอันนี้เป็นพระกิ่งปาริสุโธพี่พระกิ่งทิ้งทวนนะครับหลวงพ่อคูณ เนี่ย โอ้ย นี่ลั่นๆเลยโอ้โหกิ่งวิ่งวิ่งเลย300นะเห็นไหมนะครับไม่อยากจะรุนแรงนะเช้าๆแบ่งปันอันนี้น่าจะเป็นพวกทางโซน สกุลลำพูนนะครับน่าจะเป็นทางหอมเดี่ยวหอมอะไรเงี้ยนะดูดิ เป็นพิมพ์ยอดขุนพล ซึ่งถ้าถามผมว่าเก่าและเดิมไหมอันนี้ต้องใช้ว่าที่หนึ่งเลยเดิมจริง300 บาทนะครับ300แล้วก็ใครชื่นชอบหลวงปู่หลวงอันนี้เป็นอะไรเนี่ยอ๋อหลวงตาเบาะ วัดภูตะแบงนะครับอันนี้จะเป็นของหลวงปู่สวงครับพี่นะครับ อันนี้จะเป็นขุนแผนอุ้มไก่นะครับนี่ชื่อเสียงโด่งดังเลยนะครับพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับนะเอา300หลวงปู่สวงครับพี่เทวดาเดินดิน กรุบกริบมาก300นะครับราคาแบบเนาะราคาแบบโอ้โหแบ่งจริงๆพี่ด้านล่างมีอะไรอีกเนี่ย อันนี้นี่จันปานเขาอ้อเนี่ยนี่ก็ดูง่ายเนี่ย รอยหยอดรอยเทด้านหลังเห็นไหมเนี่ยเป็นรอยขึ้นน้ำเลยเนี่ยดูรอยเทเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นรอยเทเลย แล้วนี่คือจานปานเขาอ้อนะ สายเขาอ้อไม่ควรพลาดเลยพี่พระดูง่ายอ่ะพระขึ้นพายเงินเลยเอา500จานปานเขาอ้อไป500 บาทนะครับ เห็นไม่เยอะมันเยอะเหมือนกันเนี่ยเนาะผมเล่นไปเยอะแล้วนะโอ้โหยังไม่อยู่เยอะเลยอันนี้ของหลวงพ่อเที่ยงวัดหลวงพ่อเที่ยงน่วมมานาเลยนะ เป็นเหรียญเนื้อตะกั่วรองพิมพ์อ่ะเป็นหลังยันเต็มเลย ปีชาตการอะไรวะเนี่ยพี่เอา300แล้วกันนะหลวงพ่อเที่ยง เป็นคฤหัสถ์เนาะ300นะครับแล้วก็อันนี้เป็นของหลวงพ่ออะไรนะ พ่อจรัญหรือพ่ออะไรวะพี่นะครับไอ้แบบนี้บางทีผมก็ลืมอะพี่นะครับเช้าๆนะ เนี่ยเหมามาได้นะเป็นพระเนื้อดินพิมพ์พนมมือนะครับผมบอกแบบนี้แล้วกันนะบางทีผมก็ลืมนะอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะ ผมเอา300นี่ง่ายๆเลย300 บาทนะครับ300แล้วก็อันนี้เป็น หนัง หน้าผากเสือนะพี่นะตะกรุดหน้าผากเสือก็น่าจะเป็นของหลวงปู่นาควัดอรุณนะ ตำนานหน้าผากเสือครับพี่เบอร์หนึ่งของประเทศนะครับตำนานหน้าผากเสือเลยทองเดิมๆอยู่เลย นะครับเหมามาได้ผมก็ไม่เคยคัดแยกออกนะดูดิ หน้าผากเสือพิมพ์เข้าไปดูได้นะครับใน Google น่าจะมีนะครับหลวงปู่นาควัดอรุณนะครับหน้าผากเสือเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะครับเอา900 บาทนะครับ ก็ไม่ข้ามพันเห็นไหมก็ไม่ข้ามพันนะครับอันนี้เป็นเหรียญอะไรอะเหรียญปู่เอี่ยมเหรอ อันนี้ปู่เอี่ยมอะพี่บางเจี๊ยบเลยเหรียญ นะครับเหรียญบางเจี๊ยบเลยพี่ปู่เอี่ยม เนี่ย ปู่เอี่ยมปู่เอี่ยม หลังยันสี่เอา500เอาไป500 บาทนะครับยันสี่500แล้วก็พ่อขันนะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อนวะป่ะ ทำไมออกผิวแบบส้มๆไฟๆอ่ะ พ่อขันวัดนกกระจาบ เหมือนจะเป็นนวะเนาะเนี่ยออกดำๆส้มๆเนี่ยแล้วด้านหลังเป็นเส้นขนแมววิ่งพรึบเลยไหมพ่อขันนะพี่ พ่อขันเอา300ไม่รู้อะ แบ่งเลยอะแบ่งอย่างเดียวนะครับโอ้โหปู่ฤาษี นะฤาษีของหลวงพ่ออะไร หลวงพ่อดุลปะหรือหลวงพ่ออะไรปู่ฤาษีคุ้นๆมากเลยนะ ใช่ไหมคุ้นๆมากเลยพี่แล้วมีนี่เส้นเกษาด้วย ฤาษีองค์นี้ผมคุ้นมากเลยนะ นึกไม่ออกอ่ะพี่นะครับเช้าๆสมองไม่แล่นเลยนะครับนึกไม่ออกเอางี้ผมเอา300อ่ะ เผื่อใครรู้นะครับอันนี้ผมแบ่งให้นะราคาแบ่งพี่นะครับในช่วงเช้าของเราแล้วก็เหรียญนี้ โหนี่แม่งโคตรเก่าเลยพี่ดูดิ เป็นเหรียญพระพุทธครับพี่นะวัดอินทร์ไหมเนี่ย เก่าจริงนะครับเห็นไหมผมได้มาบ้านๆเดิมๆเลยพี่นะในช่วงเช้าเนี่ยเอา500น่าจะเป็นวัดอินทร์ นะครับพระยืนอุ้มบาทวัดอินทร์เอา500 บาทนะครับไม่แรงนะโหพี่หลักร้อย ใส่กันให้แหลกเลยนะครับแล้วก็อันนี้ หลวงพ่อหลักคำวัดโพสีนะครับอยู่ดีมีสุขไม่รู้ที่ไหนนะ แต่มันเหรียญไม่เก๊แล้วพี่เนี่ยหลวงพ่อหลักคำเนี่ยวัดโพสีเอา300อยู่ดีมีสุข300 บาท นะครับ300แล้วไปได้นี่มาพี่อะไรวะเนี่ยพี่ท่ากระดานนะครับเกตยาวคดโค้งนะครับเกตยาวคดโค้งนะครับ แต่จริงๆก็อย่างว่านะพี่นะครับ คือแบบเราได้มาแบบเดิมๆอยู่แล้วดูดิแม่ไขคือสนิมแดงมันจะมีข้อได้เปรียบอย่างคือมันจะมีไขขาวๆคุมนะครับไขขาวๆคุมมันจะไม่ใช่แบบแดงเหมือนทาสีมาเลยอ่ะมันจะเป็นไขขึ้นไขจากเนื้อตะกั่วเขาเนี่ยขึ้นคุมนะครับ อันนี้ผมเอา300แล้วกันนะครับ แบ่งเลยพี่นะครับเช้าๆนะครับแบ่งเลยแบ่งอย่างเดียวนะครับไม่ต้องไปกะเกณฑ์อะไรกันมากมายแล้วนะครับ อันนี้อะไร อันนี้เป็นเหรียญครั้งที่1ใช่ไหม แต่หน้าแปลกๆนะเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นบล็อกอื่นหรือเปล่านะครับจะเป็นบล็อกไหนอะเนี่ย แต่เพื่อนจะเป็นเขาจะทำเป็นอีกบล็อกนึงหรือเปล่านะครับดูดิไม่คุ้นหน้านะ บล็อกเนี้ยแต่ครั้งที่1เนี่ยด้านหลังอาจจะเป็นอันเดิมดิไอ้ถามว่าเก๊มันไม่เก๊หรอกพี่นะครับเขาไปเก๊นิยมดีกว่า แต่เราไม่รู้ไงว่าเป็นบล็อกไหนเอา500เพราะผมนี่น่าศึกษามากเลยนะเอาไป500 บาทนะครับแล้วก็โอ้ยพอแดงนี่ผิว นี่ถ้าพอแดงต้องผิวแบบนี้เขาเรียกผิวรุ้งเนี่ยโอ้ยฮะดูผิวดิ นี่เขาเรียกผิวรุ้งเลยพี่พอแดงนะ โอ้ยกิ๊บเลยเนี่ยต่อคำว่าแดงดูดิ ผิวรุ้งเลย หลวงพ่อแดงเอา500โอ้ยพี่ผิวรุ้งเลยพี่นะครับเอา500 บาทนะพ่อแดง500เหรียญนะครับนี่ก็อยู่ในเลี่ยมวินเทจเนี่ยนี่ก็ผิวไฟดูดิ ผิวไฟเลย นี่ โค้ดนี่ตอกคำว่าอะไรไหมชินบัญชรนะครับไม่ได้ตอกศาลาหรือตอก number หรือตอกอะไรนะตอกคำว่าชินบัญชรผมไม่เคยเจอเหมือนกันแล้วผิวไฟเจ้าของเลี่ยมเดิมมาอยู่แล้วพี่นะครับนี่คือการเลี่ยมวินเทจนะครับปี18เอา500นี่จบง่ายๆเลยไตรมาสด้วยเอา500 บาทนะครับตอกชินบัญชรนะครับไม่ได้ตอกศาลาตอกอะไรด้วยนะ นะครับแล้วก็อันนี้เป็นชินราช นะครับเป็นเปียกทองครับพี่ชินราชพิษณุโลกแน่นอนนะครับทรงนี้นะพิษณุโลกแน่นอนนะครับหลังเป็นรูปเนี่ยสัญลักษณ์แบบเนี้ย300 บาทนะครับไม่รู้ว่าเป็นเท่าไหร่นะครับใส่แหลกเลย แล้วก็ปูทิมนี่อีกเหรียญนึงดูดิอันนี้แกะเจ้าของบอกเขาแกะจากเลี่ยมทองนะ เขาเลี่ยมชิดห่วงเลยพี่ดูดิ เห็นไหมเขาเลี่ยมชิดห่วงไปเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้แกล้งเลี่ยมนะอันนี้เลี่ยมจริงนะครับ พี่ดูดิ เลี่ยมจริงนะครับไม่ได้แกล้งเลี่ยม เอา500เนี่ยเอาไป500 บาทนะครับ แล้วก็สังกระจายพี่ อันนี้ก็ได้เก่านะครับได้เก่าได้ช่อเดิมด้วยนะครับเป็นพระสังกระจายอาจจะเป็นสายกรุงเทพหรือเปล่า อาจจะเป็นสายกรุงเทพป่ะพี่นะครับข้าวขี้บงขี้เป้าเดิมๆเลยสังกระจายนะ เนี่ยรอยช่อเดิมพี่เห็นไหมช่อเขาจะเป็นสานะครับถ้าเป็นสาแสดงว่าเนื้อทองเหลืองนะพี่นะมีอายุแน่นอนเนี่ยถ้าเป็นสาอย่างเงี้ยนะ เอา500บาทนะครับ มันจะเกิดเป็นสานะครับแล้วก็ตะกรุดนี่ไงหลวงพ่อพรหมเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยโค้ดระฆังเนี่ย หลวงพ่อพรหมพี่วัดช่องแคนะครับโหดูความเก่าเนี่ย ดูเขาใช้เขาแขวนจริงเนี่ย ในพี่ยานี่ตะกรุดหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะ300เนี่ย ไม่ต้องอะไรมากมายพี่นะครับเช้าๆ แล้วก็เหรียญอะไรเนี่ย อะไรนนทบุรีนะบางกรวยนะ พระครูนันทการประสิทธิ์อะไรนะ ที่ไหนวะเนี่ยพี่ด้านหลังเป็นตัวยันนะ เอา500ได้ไหมผมว่าน่าจะประมาณปี24กว่าหรือเปล่านะเอา500 บาทนะครับ บางทีเหรียญลึกลับเยอะนะครับโอ้โหนี่อะไรเนี่ยวัดระฆังปะเนี่ย สองคลองวะพี่ใช่ไหม วัดระฆังฝากกูคาบกูยังอยู่เลยพี่ดูดิเห็นไหมพิมพ์วัดระฆังเลย น่าจะเป็นสองคลองนะครับฝากกรุ พิมพ์สวยมากเลยพี่พิมพ์วัดระฆังเลยด้านหลังก็จะเป็นคาบกุเห็นไหมนี่แหละพี่ที่เขาเรียกว่าสมเด็จสองคลองวัดระฆังฝากกุครับพี่ โอ้ยน่าใช้มากองค์เนี้ย นะครับน่าใช้มากเลยล่ะ วัดระฆังฝากกุเอา500 500 บาทนะครับแล้วก็อันนี้ไม่ได้เป็นพิมพ์ปั้นนะครับหลวงพ่อแก้วโอ้โหย่นเลยไงเห็นไหมย่นเลยพี่เซ็ตตัวแล้วอะใช่ไหมเซ็ตตัวแล้วย่นเลยพี่ เอา500 บาท นะครับนี่แทบจะไม่ได้มีราคาแตกต่างมี300กับ500นะครับ โอ้โหถุงนี้เล่นกันแบบมันมากอะหมดยังไง ดูก่อน หมดยังหมดละเหลือแค่นี้ละ อันนี้จะเป็นของหลวงพ่อน้อยครับพี่ เนี่ยครับหลวงพ่อน้อย พ่อน้อยเอา300 บาทนี่ครับหน้าเสือหลวงพ่อน้อย300แล้วก็เป็นเม็ดเล็กๆอันนี้จะเป็นแม่นางกวักปู่อิ่มแน่นอนละเนี่ยเห็นอยู่เนี่ย นะแม่นางกวักหลวงปู่อิ่มอันนี้ปู่อิ่มแน่นอนพี่ขึ้นพายเงินเลยนะดูดิ เก่าจริงนะครับแม่นางกวักเห็นไหม300 บาทนะครับแม่นางกวักแล้วก็อันนี้เป็น ปู่สุกปะ ปกปู่สุกปะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตนะพี่นะ ปก น่าจะเป็นของหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าไว้ปกมะขามนี่รอยจานเดิมด้วยเอา500ปกมะขามปู่สุขแน่นอนพี่เห็นไหม บ้านๆพี่500 บาทนะครับปกมะขามแล้วก็ อันนี้อะไรเนี่ยพยัญอะไรเนี่ย มหาลาภเนี่ยพยัญพุทธนิมิตมหาลาภ อะไรเนี่ยที่ไหนวะเนี่ยพี่นะครับชลบุรีนะ ครับนี่ผมดูยันพยัญเลยนะวัดทวนทอง วัดทวนทองเอางี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปก็เสือเลยผมแถมเสือให้อันนี้เขาใส่มาไงเนี่ยนี่น่าจะเป็นของหลวงพ่อเฮงนะ เนี่ย โหพี่นะครับดูดิ น่าจะเป็นอะไรวะเนี่ย เป็นงอหรือเป็นเขี้ยววะเนี่ยพี่ เป็นงอหรือเป็นเขี้ยวอันนี้น่าจะเป็นของพ่อเฮงเขาดินนะ โอ้ยดูดิ เนี่ยเป็นลายแบบเนี้ยเป็นงอหรือเป็นแล้วรอยแกะเห็นไหมเห็นรอยแกะไหม เพราะมันบ้านๆเลยพี่ช่วงเช้าเลยนะผมเอา1,500ให้ไปทั้งผ้ายันด้วยเลย นะครับ1,500 บาทนะครับไม่มีอีกแล้วพี่อันนี้พอเฮงนะครับนี่ดูดิความฉ่ำเนี่ยมันไม่ใช่ของเล่นพี่นะครับ1,500นี่โคตรคุ้มอ่ะนะครับโอ้ยังคุ้มอ่ะได้ในกล่องเขาเลยที่2ที่1อะไรเขาเนี่ยเอาไปพี่แบ่งให้เอาไป1,500นะครับให้ทั้งถุงเนี่ยให้ทั้งอันเนี้ยพยันเลยพี่นะครับเช้านี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆใดสนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงเข้ามาหาผมได้เลยนะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ